พรุ่งนี้นะคะที่ทั้งสองบิ๊กเนี่ยก็จะลงพื้นที่ทั้งที่จังหวัดอยุธพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ หลายคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันการลงพื้นที่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น มีนัยยะอะไรหรือเปล่าไปแยกกันหาเสียงอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะคะ วันนี้ทางด้านของโฆษกรัฐบาลก็ออกมาชี้แจงที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่เนี่ยเป็นการแบ่งงานกันลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนนะคะ หวังที่จะเข้าไปให้ถึงปัญหาไปรับรู้สถานการณ์จริงด้วยตัวเอง แล้วก็ย้ำด้วยว่าทั้งสองปอเนี่ยยังรักกันดีค่ะ นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมวันพรุ่งนี้ที่จังหวัดเพชรบุรี เป็นการลงพื้นที่ติดตามภารกิจปกติที่กำหนดเอาไว้แล้ว ขณะที่ทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันพรุ่งนี้เช่นกันก็เป็นการแบ่งกันนะคะออกตรวจราชการเพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนอยู่เป็นปกติค่ะ โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาสถานการณ์น้ำท่วม ดังนั้นการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีนั้น เป็นการลงพื้นที่เพื่อต้องการที่จะช่วยเหลือประชาชน แบบเข้าถึงปัญหา รับรู้สถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ด้วยตัวของท่านเอง และเพื่อความรวดเร็วในการเร่งช่วยเหลือประชาชนทั้งสองท่านเนี่ยคุณธนกรยืนยันว่ายังรักกันดีค่ะ และช่วยกันทำงานเพื่อดูแลทุกสุขของคนไทยทั้งประเทศ ทุกอย่างทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างเต็มที่ โฆษกรัฐบาลยืนยันด้วยค่ะว่าหลังจากนี้เนี่ยก็ยังจะได้เห็นรัฐมนตรีและสสท่านอื่นๆนะคะที่ช่วยกันลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าการทำงานตามนโยบายรัฐบาล ตามข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรี เพื่อที่จะพลิกโฉมประเทศไทยค่ะ
อ่าทีนี้มันก็มีกระแสออกมาแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ออกมานะครับว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะต้องติดตามดูเลยล่ะจับตาเลยล่ะ
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าบิ๊กตู่ไปเพชรบุรี
อา
บิ๊กป้อมไปพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
ที่สำคัญสสในพื้นที่นะเขาต้องไปต้อนรับอยู่แล้วถูกแล้วถูกไหม
ใช่
แล้วทีนี้สสจังหวัดที่เหลือล่ะจังหวัดใกล้เคียงอย่างเงี้ย
อืม
จะทำใจลำบากหรือเปล่าเพราะไปทางแผนที่ดูเนี่ยอยุธยาเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ไปทางเหนือนิดนึง
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะจังหวัดที่อยู่แถบนั้นน่ะเป็นยังไงสสพลังประชารัฐเนี่ยเช็คเสียงซิแล้วก็ถ้ามาเพชรบุรีจะลงใต้ไปนิดหนึ่ง
อืม อืม
นะฮะอ่ะตรงนี้เนี่ยมันมีหลายสื่อไง
ค่ะ
ที่เขาก็ไปเล่นเรื่องนี้แล้วก็ทำเป็นเรื่องราวใหญ่โตว่าเนี่ยลองดูพรุ่งนี้ใครตามใครใครไปร่วมคณะใครเนี่ยหนึ่งคือเลือกฝั่งว่าจะไปอยู่กับบิ๊กตู่หรือว่าบิ๊กป้อม
อืม อืม อื ม อืม
สองคือต้องดูว่านะครับ
ค่ะ
สสคนนั้นเนี่ย อยู่ฝ่ายไหน
อืม
ถ้าอยู่ฝ่ายบิ๊กป้อมเขาก็จะไปรับบิ๊กป้อมที่อยุธยา
อืม
ถ้าอยู่ฝ่ายบิ๊กตู่มากับบิ๊กตู่เขาก็จะไปรับบิ๊กตู่ที่เพชรบุรี
เออ
เออมันมีแบบนี้ด้วย
ค่ะแต่เห็นล่าสุดมีคุณปารีณา
มันเออ ใช่
คุณปารีณาอยู่ราชบุรี
ล่าสุด คุณเอ๋ก็เลยทำใจลำบากนะครับ <laughs> ราชบุรีเนี่ยเพราะว่า
ไปไหนดี
อยู่กลางๆพอดีไปไหนดีก็เลยออกมาตอบคำถามชัดเลยนะฮะนางสาวปรินาไกรคุปต์สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐซึ่งตอนนี้คุณเอ๋ก็ถูกสั่งงดปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในตำแหน่งก็พูดถึงกรณีดังกล่าว
<chuckles> ค่ะ อา ใช่ค่ะ
แล้วก็พูดถึงกรณีมีการนำเสนอกันเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะให้จับตาว่าใครไปกับฝั่งใครอย่างไงเนี่ย
อืม
คุณเอ๋ระบุอย่างนี้เลยบอกว่าเสี้ยมเลยฮะ
อืม
เมื่อพี่น้องชายชาติทหารจะลงพื้นที่คนละจังหวัดวันเดียวกัน ประชาชนอยุธยาเพชรบุรีต่างตื่นเต้นดีใจ เพราะนายกและรองนายกกำลังจะมาเยี่ยม
อืม
และมาติดตามตรวจโครงการต่างๆที่ลงมาในพื้นที่ โดยเฉพาะเพชรบุรีนะครับนายชัยยะอังกินันนายกอบจเพชรบุรีหรือนายกปลายผู้ยกทีมสสทั้งจังหวัดเข้ามาในพรรคพลังประชารัฐจะได้มีโอกาสพบนายกเป็นครั้งแรก
อืม ค่ะ
นะครับส่วนสสท่านอื่นจังหวัดอื่นก็แล้วแต่ว่างก็แค่นั้น
อืม
นะคุณเอ๋บอกก็แล้วแต่ว่างทำไมสื่อจะต้องไปเขียนไปเสี้ยมไปยุให้คนทะเลาะกันด้วย รู้ไว้ด้วยว่าพี่น้องชายชาติทหารเขารักกันมาก
อืม
ฝากสื่อเบาๆหน่อยโดยเฉพาะเวลาพาดหัวข่าวส่วนปารินาเหรอคะ ไปอยุธยา
อืม
ว่างค่ะ
เดี๋ยวนะ ราชบุรี อยุธยา ราชบุรี เพชรบุรีเนี่ยความจริง
ก็ไม่ไกล ก็ไม่ใกล้เท่าไหร่นะเอราชบุรี
ราชบุรีกับเพชรบุรีน่าจะใกล้กว่า
ผมว่าราชบุรีเนี่ยลงไปเมืองเพชรใกล้กว่านะ
ใช่ ไง
เอ๊ะคุณปรินา ทำไมคุณไปอยุธยา
<chuckles> ค่ะ
เออ
นะ มีนัยยะอีกแล้ว
ไม่มี
ไม่มี <laughs>
คุณเอ๋บอกว่าอย่าไปเสียมอ่ะทีนี้ผมก็เลยมีกำหนดการออกมา
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยคือบิ๊กป้อมเนี่ยยังไม่ชัดว่าเดี๋ยวจะมีคณะใครตามบ้าง
อืม
นะฮะว่ามีรัฐมนตรีที่เพิ่งตกเก้าอี้ไปหรือเปล่า
อา ร้อยเอกธรรมนัส คิดว่าน่า
เอออันนี้ไม่ได้พูดนะ <laughs> เออเอ๊ะจะมีไปหรือเปล่า
<laughs> แหมแต่ต้องอสื่อต้องจับตาแน่นอนอะ
เพราะว่ามีบางสื่อเขาไปเขียนแล้วว่าสามปอเก่านี่มันเชยไปแล้วต้องเป็นสามปอใหม่
อืม ค่ะ อืม
เป็นป้อมนะฮะเป็นแป้ง
อืม
แล้วก็เป็นแป่ม
อ๋อ
นะฮะแป่มนี่รู้ไหมใคร
อ่า คุณนฤมล
ก็เพี้ยนมาจาก จะให้พยายามมีความเป็นปอปลานะนะ
<chuckles> ปอปลา
ก็ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยเอาฝั่งของท่าน
อืม
บิ๊กตู่นะครับท่านนายกเนี่ยก็จะไป เพชรบุรีนะครับตั้งแต่ตอนเที่ยงครึ่ง นายกจะไปพร้อมทั้งพลเอกอนุพงศ์นะครับบิ๊กป๊อกนะครับ คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานคุณดิษฐทัศน์เลขาธิการนายกคุณธนกรโฆษกประจำสำนักนายกแล้วก็ไปจากพลมสองรอไปเฮลิคอปเตอร์นะครับลงจอดที่สนามกีฬาสวนเฉลิมพระเกียรติสนามกีฬาทำยางที่อำเภอทำยางเพชรบุรีแล้วก็เดินทางโดยขบวนรถยนต์ไปโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาเพชรบุรีที่เขื่อนเพชร อันดับแรกเพื่อไปดูสถานการณ์น้ำแล้วก็การระบายน้ำในพื้นที่ที่โครงการส่งน้ำบำรุงรักษาเพชรบุรีนะฮะที่เขื่อนเพชรนะครับ โดยท่านเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติจะรายงานภาพรวมการบริหารจัดการน้ำที่นั่นนะครับ แล้วก็ขณะที่ทางท่านอธิบดีกรมชลประทานก็จะรายงานแนวทางการเตรียมพื้นที่รับน้ำหลากอธิบดีปภนะครับก็จะกล่าวรายงานให้ความช่วยเหลือประชาชน จากนั้นท่านนายกเนี่ยก็จะมอบนโยบายข้อสั่งการก่อนที่จะออกเดินทางไปที่รีเจนต์ชะอำ นะครับเพื่อประชุมเตรียมความพร้อมการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยว Factory Sandbox ใช่ไหมเพชรบุรีเขาก็จะเปิดหนึ่งตุลาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะ ก็ ที่นั่นเนี่ยจะมีคุณพิพัฒน์รัชกิจประการดักรอจ้าเอ๋อยู่นะครับ
อืม
<laughs> ท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับกรุงเทพในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานี่เป็นภารกิจคร่าวๆนะฮะของท่านนายกในวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ อ่า อย่างไรก็ตามเรื่องของการแยกทางกันได้ไหม แยกทาง
ไม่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 
<laughs> แยกจังหวัด
เขาเรียกว่าแบ่งพื้นที่กันทำงาน
อ๋อ ยังไม่แยกทางนะ
ไม่แยกไม่ไม่ไม่แยกทางแล้วก็ไม่ได้แยกกันทำงานด้วย
อ่ะก็ <laughs> อ่ะ หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตไง พี่แจ๊คบอกว่า เอ๊ะ จะยุบสภาหรือเปล่า
อ่า
ไปหาเสียงเลือกตั้งกันหรือเปล่า
อ๋อ
มีเสียงจากคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ในฐานะประธานรัฐสภาท่านให้ความคิดเห็นเรื่องนี้ ท่านบอกว่า เอ่อ ตรงนี้ไม่ได้เป็นสัญญาณการยุบสภานะคะ ตนเองยังไม่ได้ยินข่าวเรื่องการยุบสภาเลย มีเพียงแต่การนำเสนอของสื่อนี่แหละ แล้วก็นักการเมืองก็ยังไม่ได้มีการพูดกันถึงเรื่องของการยุบสภา ซึ่งการลงพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่มันปิดสมัยการประชุมสภา ในอดีตสสก็จะไปช่วงเวลาดังกล่าวนี่แหละที่จะใช้ลงพื้นที่ เช่นเดียวกับตนเองเหมือนกันนะ ก็เตรียมลงพื้นที่ภาคเหนือค่ะเพื่อนำหน้ากากอนามัยไปมอบให้กับส่วนราชการ
อ่า
แล้วก็ไปดูแลพี่น้องประชาชน เนื่องจากตอนนี้เนี่ยตนเองก็ลงพื้นที่เกือบครบทั้งประเทศแล้ว ขาดเพียงภาคเหนือเท่านั้นอืม
อืมฮะก็ประชาชนไม่ได้มองเลยเหรอฮะว่าการลงพื้นที่ของสสนี่เป็นเรื่องปกติ
เออ
เออโดยเฉพาะตอนนี้มีปัญหาโควิดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาน้ำท่วมสสก็ต้องลงพื้นที่สิถูกไหมฮะเนี่ยก็เลยมองกลายเป็นเรื่องของการลงไปหาสงหาเสียงอะไรกัน
ใช่เออ นั่นน่ะสิ
โดยเฉพาะนายกเนี่ยลงดุมากนะฮะ
อืม
เออ
เป็นจังหวัดที่ห้าแล้วไงใช่ไหม
ใช่ไหมเออ
จังหวัดแรกที่ไปตอนนั้นอะไรนะ สมุทรปราการนะคะ
ใช่
ไล่มาเป็นชัยนาท
มาชลบุร
ชีลบุรีนะคะ
อืมเพชรบุรีแล้วเดี๋ยวสุโขทัยเขารออยู่นะนะฮะท่านสมศักดิ์รออยู่
แล้วก็เพชรบุรี อืม